ไอ้หนุ่มรถไถสวัสดีครับผม ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ขับรถไถ เพิ่นว่า นะครับอันนี้คือ ไถกบเฟี้ยงครับผมไถกบเฟี้ยงไว้ นะครับเพื่อว่าเป็นปุ๋ย นะครับบ่ต้องได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เอ่อเพราะว่า ไถนี่ไถกบเฟี้ยงไว้ ไถกบเฟี้ยงไว้แล้วก็จะเฟี้ยงนี่ก็จะเป็นปุ๋ยพี่น้อง เฟี้ยงนี่ก็จะเป็นปุ๋ย กำลังไถกบครับ ทดลองไถไปด้วย นะครับ คนขยัน ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดีนกก็มีพี่น้องโอ้ บรรยากาศแบบบ้านๆเฮาย่ำ บ่ายๆนะครับ นกเอี้ยงก็หลาย นกเอี้ยงก็หลาย นกเอี้ยงนกเจ้า นะครับเพิ่นมา อ่าเบิ่งคนไถนากบเฟี้ยง เบิ่งไอ้หนุ่มรถไถครับผม เออ กำลังไถเขาดี นะครับกำลังไถเขาดีดินก็เปียกดีครับผมเนี่ย ดินเปียกดินบ่ได้แห้ง คนไถก็ ไถกบเฟี้ยงไว้ครับพี่น้องเนี่ย บ่ธรรมดาครับผม เออ ไถกบเฟี้ยง เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยไปในตัวครับพี่น้องเป็นปุ๋ยไปในตัว นะครับเนี่ย เดือนสี่เดือนห้าเขียดอีโมมะมนมานี่มาไต่เขียดอีโมครับพี่น้อง ไต่เขียดอีโม เขียดอีโมเขียดขาค่ำ อ่า บ่ว่าแตะนกบ่ว่าตั้งแต่หมาบ่ว่าแต่สุนัขครับพี่น้อง เออมาดม กลิ่นหอม ดินมันไถใหม่ๆครับ ก็บรรยากาศ อ่าอยู่ท้องไร่ท้องนาอันที่เดี๋ยวไปเห็นแดงๆอยู่หุ่นบ่แม่นภูเด้อพี่น้องเด้อใบยางกำลังสิร่วงครับ ใบยางแดง กำลังสิร่วง นะครับสีแดงๆครับ พี่น้องเห็นบ่ครับผม เพราะว่า อีกประมาณอาทิตย์หนึงนี่จะบ่เหลือใบแล้วครับเนี่ยถ้าแดงๆแบบนี้จะร่วงหมดนะครับ อ่าพี่น้องเฮา เฮ็ดจังไดฮอดหน้าใบ ยางมันร่วงนะครับ ก็ต้องหยุดการกรีดไป อ่าแต่ว่ากรีดกรีดได้อยู่ช่วงที่มันกำลังยังบ่ได้แตกใบคันแตกใบอ่อนแล้ว ยางบ่ออกครับพี่น้อง ยางบ่ออก นี่แหละวิธี อ่า ไถกบ ฟางนะครับ เอ่อ จะเฮากับบ่ต้องได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับเอาฟางนี่เป็นปุ๋ยเลยพี่น้องเอาฟางเป็นปุ๋ยเลย นะครับนี่คือสุดยอด ของไอ้ อ่าคนอีสาน เอ่อ ที่เป็นโครงการของของรัฐของหลวงมาแต่ใดเท่าใดแล้วฟางไม่ต้องเผาครับพี่น้อง อ่าถ้ามีรถไถมีรถหยังไงไถกบนะครับเพิ่นว่านะครับแล้วเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวท่าดีข้าวก็งามนะครับพี่น้องข้าวงาม ข้าวงามข้าว อ่าร่วงนี่มีแต่ร่วงใหญ่ๆครับผมแล้วก็บ่เป็นโรคเป็นภัย ข้าวก็อุดมสมบูรณ์ดี นะครับข้าวอุดมสมบูรณ์ดี นะครับถ้าไถกบเฟี้ยงไว้หรือว่ากบฟางไว้นะครับ บางมอง จูด ว่าให้มันเป็นปุ๋ยแต่ว่า บ่ได้ครับผมเฮ็ดแบบนั้นบ่ถูกต้อง นะครับ บ่ถูกต้องเพราะว่าจุดไฟปั๊บ ไฟไหม้ฟาง ไฟไหม้ฟางแล้วก็ลมพัด ลมพัดกะ อ่าขี่เฟี้ยงขี่ฟางขี่นั่นก็ พัดหนีนะครับพัดหนีแล้วก็ไปกับน้ำย่ำน้ำมานะครับคันเป็นจังซี่นี่ ดีครับพี่น้องเขานี่จะงาม ร่วงใหญ่ครับพี่น้องร่วงใหญ่ บ่แม่นร่วงน้อยๆครับ สงสัยเพิ่นสิ ต้องแล้วให้ให้นี่นะครับเพิ่นจังสิ หยุด ขยันครับผม ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี
ใจคอไม่ดี
นี่แหละครับผมไถกบไปเลยนะครับ อ่าเฟี้ยงนี่ จะเป็นปุ๋ย จะเป็นปุ๋ย พวกนกพวกหยังก็หลายครับพี่น้องบรรยากาศ อ่าบรรยากาศช่วงอ่าตะเวนกำลังจะตกดินนะครับ บรรยากาศดีนกก็มา เออให้กำลังใจ อ่าคนไถนาแล้วก็มาหากินแมลงนะครับ เพราะว่าเพิ่นพรวนดินขึ้นมาก็สิมีแมลงอยู่ตามพื้นดินนกก็มากินนะครับนกก็มากิน อ่าบ่ว่าสินกบ่ว่าสิเป็นสุนัข ก็หาไล่หนูซิ่งครับพี่น้องคุณ ไล่หนูซิ่ง เอ่อหมาก็ได้ นะครับ เพิ่นก็สิมานอนเล่นเย็นๆ อ่า อันหมาก็ได้สุนัขก็ดีนะครับเพิ่นสิมานอนเล่น กัน นี่แหละครับพี่น้องดิน ดินแดง ดินแดงดินเหนียว นะครับเดือน เดือนสี่เดือนห้านี่ก็เขียดอีหมูมาหม่นบัดนี้ มาหม่น แล้วก็มาหาก้านหาหยังเขียดอีหมูก็มานั่งโคโมขี้มีอยู่ อ่าก้อนขี้ไถนี่ครับพี่น้องก้อนคนเอื้อนก้อนขี้ไถเนาะ นะครับนี่คือ อ่าชีวิตแบบบ้านๆนะครับ อ่าเกษตรพอเพียงคนว่าเอ่อว่าอ่านว่านเขาบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ว่านเขาบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี เพราะว่า เอาฟาง เป็นปุ๋ยนะครับ เอาฟางเป็นปุ๋ย มาแล้วครับมาแล้วอีกรอบหนึ่ง ก็คงจะ พอนะครับ คงจะพอ บ่แล้วเพิ่นก็สิหยุดให้เพิ่นหยุดก่อนนะครับ ไถนิ่มไถนวลครับพี่น้อง อ่าโชเฟอร์ไอ้หนุ่มรถไถคนนี้ อ่าไถนิ่มไถนวล บ่ธรรมดา นิ่มนวลนิ่มนวล อ่า สุดยอดครับผม การว่างผานว่างหยังขับนิ่มครับพี่น้อง เอ่อขับนิ่มบ่จวดบ่จ้าดใจเย็นนะครับผม ใจเย็นใจเย็น